เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ในย่านกาตารากรุงโดฮาประเทศกาตาร์ หลังจากกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ไอ ดี เอฟ ใช้เครื่องบินรบโจมตีคณะผู้แทนฮามาสที่กำลังประชุมหารือเกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงล่าสุดของสหรัฐ แม้คณะผู้แทนฮามาสจะรอดชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเวทีการเจรจา และสะท้อนความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นในภูมิภาค เหตุยิงในเยรูซาเล็ม จุดชนวนความรุนแรง การโจมตีเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวัน หลังเหตุกราดยิงในเยรูซาเล็ม ซึ่งมีชาวอิสราเอลเสียชีวิต หก คน และมือปืนสองคนถูกวิสามัญ นายกรัฐมนตรีอิสราเอล เบนจามิน เนทันยาฮู ให้คำมั่นว่า จะติดตามและปิดล้อมหมู่บ้านที่ผู้ก่อการร้ายเดินทางมา แม้ผู้ก่อเหตุจะมาจากเขตเวสต์แบงก์ที่อยู่ห่างไกลจากกาตาร์ การโจมตีในกรุงโดฮา ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเจรจาระหว่างประเทศทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงเจตนารมณ์ของอิสราเอล โดยเฉพาะเมื่อกาตาร์มีบทบาทสำคัญในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ระหว่างฮามาสและอิสราเอลมาโดยตลอด นักวิเคราะห์มองว่าเนทันยาฮูอาจต้องการส่งสัญญาณไม่พอใจต่อประเทศที่เข้าร่วมในการหารือเพื่อยุติการเผชิญหน้าในฉนวนกาซา ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ต้องหยุดยั้ง แรงสะเทือนต่อการทูตระหว่างประเทศ เหตุการณ์นี้อาจส่งผลกระทบต่อบทบาทของกาตาร์ในฐานะคนกลางที่ได้รับความไว้วางใจจากหลายฝ่าย และอาจทำให้ความพยายามในการหยุดยิงของสหรัฐต้องเผชิญกับอุปสรรคครั้งใหม่